สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ BT นะคะ ก็คือมีน้องๆถามพี่เข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการปิดเทอมของวิทยาลัย พยาบาล ซึ่งพี่จะตอบไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็คือไม่ใช่ว่าตอบไม่ทั้งหมดก็คือแต่ละที่อ่ะมันจะปิดเทอมไม่เหมือนกัน แต่ว่าเครือบรมอ่ะจะคล้ายกัน แต่ว่าไม่เหมือนกัน เลยซะทีเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรไม่เหมือนกัน ซึ่งบรมเรานะคะ จะเรียนทั้งหมด 3 เทอมจ้า 3 เทอมฟังไม่ผิดจ้ะ เราเรียน 3 เทอมก็คือ การที่เราจะปิดเทอมแบบเป็นเดือนไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ไม่มี แต่มหาลัยเขามีนะคะ ซึ่งเขาจะมีปิดเทอมเป็นเดือน แต่ว่าวิทยาลัยเราไม่มีนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนที่จะมาเรียนวิทยาลัยก็คือทำใจไว้เลยว่าไม่มีปิดเทอมชัวร์ๆก็คือ แล้วก็ที่จะมีปิดก็เป็นแบบ ตอนที่พี่ปิดปี 1จะขึ้นปี 2ก็2 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่คือเยอะสุดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมีช่วงปิด ตอนปี 3จะไม่มีปิดเทอมแบบนั้น จะเป็นแบบว่าฝึกวิชาเด็กเสร็จ ของพี่นะของพี่ไม่ใช่ของเล็กที่อื่น คือมันจะแบ่งเป็น sec มันจะไม่เหมือนกัน แต่ของพี่ก็คือฝึกเด็กเสร็จปุ๊บหยุด1 อาทิตย์ ฝึกผู้ใหญ่เสร็จ หยุด1 อาทิตย์แล้วก็มาขึ้นต่อ แบบเนี้ยของพี่จะเป็นแบบว่าฝึกไปเลยเดือนหนึ่งหยุด1 อาทิตย์ เดือนครึ่งหยุด1 อาทิตย์อย่างนี้ ก็คือมันจะไม่มีแบบว่าหยุดยาว แต่ มันจะต่างจากมหาลัยตรงที่มหาลัยเขาอาจจะเรียน2 เทอมบ้าง3 เทอมบ้าง แต่ว่าเขาจะมีหยุดนะ เหมือนพี่เห็นหยุด แต่มีบางที่เหมือนกันที่เป็นบรมที่เขาเรียนแค่2 เทอมก็มี เพราะว่า เป็นหลักสูตรที่ต่างกันอะทุกคน มันบอกไม่ได้จริงๆว่าแบบมไหนวไหน มไหนบ้างที่แบบว่าหยุด เยอะหยุดน้อย เพราะว่าเราเรียนต่างกันอะทุกคนแล้วเราก็แบบรู้เฉพาะแค่ในโซนของเรา ซึ่งรู้แน่ๆว่าของพี่ <laughs> ไม่มีปิดเทอมนะคะ ทุกคนใครที่จะมาเรียนวเราก็ทำใจนะคะ ว่าไม่มีปิดเทอมแน่ๆ ไม่ได้ขู่นะจ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กลัวแล้วไม่มาเรียนเด้อ ก็คือการที่เราแบบไม่มีปิดเทอมเราฝึกเยอะก็ทำให้เราเก่งขึ้นได้นะทุกคน เราต้องเน้นปฏิบัตินะคะทุกคน จริงไหมอันนี้ก็ ไม่รู้นะคะ แต่ว่าพี่คิดว่าการที่พี่ตั้งแต่ที่เรียนมา การที่พี่ปฏิบัติอ่ะ มันทำให้พี่เข้าใจมากกว่าการอ่านหนังสือ แล้วเพราะว่ามันเห็นภาพแล้วก็ได้ทำจริงนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือ ถ้าไม่มีไวรัส เราก็ไม่ได้หยุดแต่อันนี้คือเราได้หยุดเพราะว่าเราไม่สามารถไปขึ้นฝึกได้เพราะว่าตอนนี้พี่จะไปฝึกห้องคลอดพี่ไม่สามารถ ทำคลอดออนไลน์ได้นะคะทุกคนซึ่งเราก็เลยได้หยุดมาแต่มันก็ ถือ ไม่รู้อ่ะ มันก็ทำให้เราได้ จบช้าไม่รู้ว่าจะจบช้าไหมเหมือนแบบว่าทุกอย่างอาจารย์เซตให้พอดีหมดแล้วแต่พอแบบมามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเคลื่อนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอาจจะได้แบบถึงเราจะได้พักก็จริงแต่ว่าแบบว่า เราอาจจะจบช้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ มีกังวลบ้างเครียดบ้างเพราะว่าเครียดที่จะฝึกห้องคลอดเพราะยังไม่เคยขึ้นเลยเครียดจริงๆทุกคน คลิปนี้นะคะก็เหมือนเชิงบ่นอีกแล้ว <laughs> ก็ สรุปก็คือไม่มีปิดเทอมเด้อน้องๆ เพราะว่ามีคนถามพี่มาเยอะมากแล้วพี่ก็ตอบไปเยอะมากแล้วก็ พี่ก็อยากให้รู้แหละเพราะว่าแบบ ไม่อยากขายฝันน่ะไม่อยากให้แบบว่า ถ้ารู้ก่อนจะไม่มาเรียนอะไรแบบเนี้ย เนาะก็ถือว่า ให้น้องๆได้รู้กันไปเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะก็คือคลิปนี้นะคะฝากไว้เท่านี้ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนแล้วก็ พี่ติดนะทุกคนแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ